กิ้งกือครับ อันนั้นเขาเรียกว่าอะไร <laughs> เลอโมครับ เลอโม เห็นไหมฟลามิงโก้ครับฟลามิงโก้สวยๆเลยครับ สีโอรสสวยๆเลยครับ กำลังกินน้ำเลยครับ โอ้โห
วิมันมีมันยืนขาเดียวได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้
โอ้ดูดูดูพี่หอมดู
บินมาแล้ว
หน้าตาเหมือน
มันน่ากลัวจังเลยหน้าตามันนะพ่อ
เออ
ดู
เผาแล้ว
มันตะลุงจอม
มันน่ากลัวไหมครับ
ฮะ
ไม่หอมครับ นกตะกุม นกตะกุมครับ
หูอายุมันเฉลี่ยถึง
ไปดูครับไปดูนี่กันครับ
20-30 ปีเลย
นากเล็กเล็บสั้นเห็นไหม นาก นั่นไงนั่นไงขึ้นเลยเลย เห็นไหม มันพากันเล่นน้ำใหญ่เลย ทำนี่
ดูหมีดิดูหมีมันนอนหรือเปล่าอ่ะ
นี่เอ้ย เห็นปะ
อืม
น่ากลัวไหม
เล่นน้ำเห็นไหม
ดูดิ
อุ้ย อุ้ย อาบน้ำหมอ มาขึ้นขึ้นตรงนี้ขึ้นนั่งข้างหน้ากับแม่มันจะได้เห็นนก เนี่ยไปดูนกเงือกกัน เดินไปเลยไหม เดินไปเลยไหม เดินไปเลยไป
เดินไปเลยแต่ว่ายังนั่ง
เอาลงมา โอ้ยดูหมีครับ
เธอเป็นคนที่หนักมาก
เรามาดูกรงนกใหญ่กันครับ เหม็นจัง
จริง
มันน้ำ
ยกขาขึ้นเลยนะ มาเขาไม่เคย
ระวังบันไดนะ
ระวังหักแผล
พี่ยังจับน้องนะ นกยุง
นี่นกยุง นั่นไงนกยุง มันเยอะจริงๆนะเนี่ย
มันเก็บนักท่องเที่ยวหรือเปล่าเพราะว่ามันใกล้จะปิดแล้ว
นี่
นกแก้วสวยมากเลยพ่อ โอเคไปขึ้นรถกัน แล้วเราค่อย
แก้วจ๋า
อันนี้นกแดง
แก้วจ๋า โอ้ยจ๋าพี่ลูก
แก้วจ๋า
นกแก้วโนรีแซสลิง
อืม โอ้
เราไปดูกันไหม
ไม่ต้องลงไปดูก็ได้เนี่ยดูตรงนี้ก็ได้เนี่ยสวยๆ
ดูฝั่งนี้ก็ได้ครับ
ตรงนี้สวยๆเห็นไหม โอ้เยอะแยะจังเลยลูก สนุกไหม ลูกสนุก อ้า โอ้
แล้วมีน้ำตกด้วย
ว้าว ก็มีปลาด้วย
มาอยู่ได้ไง
โอ้โอ
เป็นราคา
นี่จะไปดูเลือดเลย
ได้เด็กอยู่ไว้
ลอง
อย่า
ผ่านไปแล้วสำหรับสถานีนก
ว้ายมันนอนอยู่นู่นแล้วเนี่ยน่ะ โอ้โห แม่มันเลย มีตัวเดียวด้วยนะ
หืม
ว่ายังไปดูเสือตรงนู้น
อ๋อไปไปไปโอเคโอเคเดี๋ยวพ่อพาไป อยากไปดูเจียตรงนู้นตรงนี้นะ
จับดีนะ
กับพี่จีนะ ได้ไหมอ่ะ
ดูเหนื่อย มันดูเหนื่อย
โอ้ อันนี้ไง
นี่คืออะไร
เสือ
เสือ
ตัวอะไรอ่ะ มันจะไม่เสียป้าป้าเนี่ย
เลยเจยันจุด
อืม
กวาง
อืมว้าว อืม
กวางซิก้า
ว่า
กวางซิก้า
จะเรื่องไปดูกันไหม
ไม่ต้องก็ได้ นี่ นี่นี่นี่มันฉี่มันไม่งอมเลย ไปดูกวางทุ่งกวาง ทุ่งกวางกัน
เจ้าใหญ่ๆได้ไหมหรอ
เฮ้ยตัวนี้ขยับแล้ว
ไปเข้าไปข้างในอยู่
ระวังหลุมไหมนี่นะ ระวังหลุม
ระวังระวัง
เรื่องตกนะ
ระวังตกนะ
ออกตัวเองข้างหน้าก็มีนะข้างหน้าเป็นหลุมนะ
ดูเต่าอีกแล้วมีลิงด้วยเออลิงเหรอหรือว่าอะไร
มา
มันคือลิงหรืออะไรอ่ะ
ระวังระวังหลุม
ลิงตัวเล็ก
ข้างหน้าก็มีเยอะแยะเลยนะ
ไม่ถ้าไปดี ทำไม
โอเค
ระวังน้องด้วยนะ ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
อุ้ยตัวนี้มีนกกระจอกเทศด้วยมานี่มานี่
โอ้ยอย่าหัว
กระโดดแอบแอบ
มาลายก็มี
แอบแอบ
ลูกมันด้วยดีจัง
กระตุกมาแล้ว
มาแล้วลูกจ๋า ไหนไหนไหนพอแล้วพอแล้ว
ไม่อยากไม่อยาก
ไป
ไปบ้านน้องเก้
ไข่น้ำผึ้งเทศ ไข่ไม่แค่ฟองเดียวเองอ่ะ
ไข่มันด้วยเหรอ
ไก่เหมือนตุ๊กตาเลยอ่ะ
ไหนอ่ะ
นั่นไง
อ๋อเหรอ เราไปเอาไข่มันไหม
เอาไข่มาเท่ากับ
เดินไปนะ หยุดหยุดหยุดหนูเดินไม่ได้หรอก
นี่มันเป็นหนาม
ดูใกล้ๆนี่พอแล้ว
เฮ้ยเอาจริงว่าโมเดลนี้โคตรขาสั่นเลย ใช่ไหม ระวังด้วยเข้าตัวแม่ได้
เรียกมีน่าด้วยว่านี่นักตอบเจ๊ด้วย
<laughs>
อ้าวมีไม่ได้ดูกัน
ยอมอย่าปีนนะ
ไม่อยากเป็นนะ
อย่าปีนนะแต่ขึ้นแล้วอ่ะ
ลูกเจ๊เจ๊จะกิน มากินไหม สวัสดี
จับนะครับ เดี๋ยวมาใหม่นะครับ
ไปหอมบ๊ายบายพ่อสิ บ๊ายบาย
ครับ
อ้าวไม่จะสูงก่อน
อืม
จะสูงก่อน
อะไรขึ้นสูงก่อน
ออกทางนี้ได้อยู่เนาะ
ไม่ได้ ไม่แคบเลย
ไม่สูงกันนะ
โอเคขึ้นรถครับ
ขึ้นรถขึ้นรถลูก